แรงบันดาลใจมันก็มันก็มีมาตั้งนานแล้วแหละ แต่เรียกว่าเหมือนกับในระยะทางของชีวิตน่ะมันได้สะสมทั้งความรู้และความรู้สึก เหมือนมันค่อยๆตกตะกอนมาทีละนิดนะคะ ก่อนที่จะมาเขียนเป็น โครงการที่จะเสนอเป็นทำภาพยนตร์นะคะ ก็คือได้รู้จักกับปราชญ์ชาวบ้านและเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยก็เป็นสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็ตอนนั้นก็เราก็เป็นสื่อมวลชนเล็กๆคนหนึ่งแล้วก็ได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นครั้งแรก แต่พอเรามามาเจอปราชญ์แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้มันก็เลยเหมือนกับมันก็เลยได้เห็นตัวเองว่าเออเราอะชอบเรื่องนี้สนใจเรื่องนี้เรื่องนี้มันทำงานกับความรู้สึกเราเยอะจัง แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากที่ จะต้องบอกต่อจะต้องเล่าต่อ แต่เหมือนกับตัวเราเราก็รอระยะเวลาที่เหมาะสมของตัวเอง ที่จะสามารถเล่าเรื่องนี้ได้ ก็คือว่ามันมีการประชุมกับน้องอีกสองคนซึ่งเป็นผู้กำกับกับผู้ร่วมสร้างสรรค์โครงการก็คือ ครูโบกับพี่เอ็มเนาะค่ะครูโบที่เป็น acting coach ก็คือก็ก็จะเป็นทีมงานเก่าตั้งแต่ทำทิศที่เก้ามาด้วยกัน ก็จะมีการ brainstorm นั่นนี่นู่นเอาเรื่องประมาณนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในที่สุดอะ ไอไอคำว่าจินตนาการหรืออะไรที่มันดูเหนือจริงอะมันออกมาแล้วอาจารย์โบก็เป็นคนฟันธงว่าจะเรียกมันว่า magical realism เสร็จแล้วเราก็มีการคิดโครงเรื่องมีการประชุมกัน แล้วก็ พี่จะเป็นคนเอามา เขียนเป็นบทประพันธ์ แล้วก็ใส่รายละเอียดของเหตุการณ์ เนื่องด้วยว่าเราอะเป็นคนที่รู้ในเชิงข้อมูลอะลึกที่สุด มันจะมีพื้นฐานของความสนุกที่เป็นตัวโครงเรื่องอะที่เราจะต้องพูดคุยกับอาจารย์ศรยากับที่ปรึกษาโครงการเนี่ยมันก็จะผ่านมาระดับหนึ่งว่าอาจารย์ฟังแล้วแบบเออเออเออแบบเหมือนกับมันไปได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วใน part ของคนเขียนบทอ่ะเขาก็มาเติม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 อีกค่ะ มันก็สนุกขึ้นแล้วก็มาแก้กันอีก อาจารย์ก็ตรวจอีกแล้วก็แก้อีก ก็คือชีวิตเรามันสั้นมาก ชีวิตเรามันสั้นมากในช่วงเวลาในชีวิตของเราเราจะทำอะไรได้สักกี่ชิ้น ถ้าเกิดว่าเราจะทำชิ้นอะไรเราก็อยากให้ไองานตัวนี้มันอยู่ไปได้นานๆ เราตายไปแล้วงานมันก็ยังอยู่เหมือนกับที่เรามองความรู้ของป่าแต่ว่า ถ้าเราไม่รีบสกัดแล้วก็ทำให้มันเป็นสื่อเพื่อที่มันจะถูกใช้งานไปนานๆอ่ะ มันก็จะหายไปกับชีวิตท่าน มันจะอยู่เป็นคำพูดก็จริง แต่ถ้ามันไม่ถูกสกัดหรือรวบรวมออกมาเป็นองค์ความรู้ที่มันเหมือนกับยกชุดแล้วไปเผยแพร่ได้อ่ะ ความมีประสิทธิภาพในการสื่อสารมันแตกต่างกัน ความหนักแน่นมันแตกต่างกัน ในฐานะสื่อมวลชนเราก็เลยอยากทำหน้าที่ของเราตรงนี้ ที่ว่าเออท่านท่านมีความรู้ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วในวิชาชีพเราอะเราช่วยได้ยังไงบ้าง อันนั้นคือหัวใจหลักเลย มีสื่อมวลชนสัมภาษณ์คำถามนี้เหมือนกันว่าทำไมเลือกบุรีรัมย์ก็ตอบไปว่าจริงๆแล้วบุรีรัมย์เลือกเรา ก็คือมันก็คงมีอะไรดึงดูดกันนะเนาะที่ที่ที่จะเลือกเราเข้ามาให้เป็นผู้ทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ที่คิดว่ามันเป็นความรู้สำคัญที่จะทำให้ทั้งคนบุรีรัมย์แล้วก็คนไทยทั้งประเทศอะค่ะ มีความเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้คนยังไม่เคยมาเที่ยวบุรีรัมย์ในพื้นที่ที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ของปราชญ์ชาวบ้านเนาะส่วนใหญ่ถ้ามาคือเป็นคนที่สนใจมาเรียนรู้เรื่องราวหรือองค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้านอยู่แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าลองได้ไปสัมผัสหรือลองตามรอยสถานที่ถ่ายทำเนาะดูหนังจบแล้วลองมาตามรอยสถานที่ถ่ายทำว่าที่นี้ที่นี้เขาถ่ายกันที่ไหนเนี่ยก็อาจจะได้ความอัศจรรย์อะไรบางอย่างกลับไปค่ะ เราได้รับการตอบรับจากภาคีอื่นๆเนี่ยโอ้โหอันนี้มันเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่แบบ อันนี้ชื่นใจสุดแล้วเพราะว่าอย่างตอนทำโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์สองมันก็เหมือนค่อยๆไต่มาค่ะพอโปรเจกต์เนี้ยมันก็คือมากขึ้นมากขึ้นในในแบบที่มันครบทุกภาคส่วนก็เลยค่อนข้างชื่นใจตรงนี้ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็ตามรวมถึงทีมงานที่เขาทำงานกันอย่างเหนื่อยยากแล้วก็ก็พยายามหาอุปกรณ์หรือนั่นนี่นู่นเข้ามา support โครงการอะทุกคนมีส่วนในตรงนี้หมดเลย มหัศจรรย์เมล็ดพันธุ์เหนือมิติก็แน่นอนว่าก็ต้องมีเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์กับความมหัศจรรย์อะไรบางอย่างอยากเชิญชวนให้ผู้ชมมาดูค่ะว่าคำว่าเหนือมิติในที่นี้มันเหนือมิติในแง่มุมไหนแล้วก็มันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างซึ่งแต่ละคนอาจจะค้นพบความเหนือมิติในมุมมองในแง่มุมที่แตกต่างกันก็ได้ค่ะ